จังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อถึงวันตรุษจีนครับก็จะมีบ้านหลังนี้แหละครับเขาจะเป็นหมุดหมายของคนนับหมื่นๆคนครับไปเข้าแถวรอรับซองอั่งเปากันตั้งแต่ช่วงเช้าจากคุณปรีชาชัยรัตน์นะครับคุณปรีชาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดอุดรธานีนะครับก็มีตำรวจแล้วก็ทหารไปช่วยจัดระเบียบแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยคุณปรีชาบอกกับนักข่าวบอกว่าปีนี้เนี่ยเตรียมอั่งเปาไว้ หนึ่งหมื่น ซองก็คิดเป็นเงินถึงสองล้านบาทนะครับแล้วก็มีการแจกเสื้อมังกรทองด้วย หนึ่งหมื่น ตัวครับใครที่ไปรับอั่งเปาก็จะได้เสื้อเป็นของแถมไปด้วยปีนี้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับก็เลยอยากจะแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชาวบ้านครับ
เราก็ทำไปเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไม่เกิดไม่สร้างความลำบากให้ใคร แค่นั้นก็เป็นสิ่งที่เราพอใจแล้ว นะถึงวันที่เราจากไป เราก็จากไปด้วยความดีก็เพียงแต่ขอขออย่างเดียวว่า เราอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย นะถ้าจะจากไปก็จากไปด้วยความสงบแค่นั้นก็พอแล้วครับ
นี่แหละค่ะการให้อั่งเปาก็เหมือนกับเป็นการให้ขวัญถุงกับเด็กกับผู้ใหญ่กับคนในครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนนะคะเป็นสิริมงคลเหมือนกับเป็นการจุดเริ่มต้นเก็บเงินในปีต่อไป